นายกบอกไม่กังวลคนเทียบเด้งบิ๊กโจ๊กกับคดีบิ๊กต่อเชื่อสตช.ให้ความเป็นธรรมทุกคน นายกบอกคำสั่งเด้งบิ๊กโจ๊กเป็นคนละคดีถูกสั่งช่วยราชการสปนยันเป็นอำนาจรักษาการพบตำรวจฟันวินัยไม่กังวลถูกเปรียบเทียบคดีบิ๊กต่อ มั่นใจกระบวนการยุติธรรมเชื่อสตช.ให้ความเป็นธรรมกับทุกคน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงการลงนามคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุเรศหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกลับไปที่ต้นสังกัดหลังให้มาช่วยราชการที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนที่พลตำรวจเอกกิตรัฐพันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมีคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กับพวกรวมห้าคนออกจากราชการไว้ก่อนโดยระบุว่า สามถึงสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมามีการตรวจสอบเรื่องนี้พลตำรวจเอกกิตรัฐก็ได้มาพูดคุยกับตนเพื่อขอให้ส่งตัวพลตำรวจเอกสุเรศกลับต้นสังกัดเพื่อจะได้ไปดำเนินการส่วนเกี่ยวข้องกับผลของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีระบุว่าคณะกรรมการชุดนี้ยังตรวจสอบอยู่มีอีกหลายเรื่องที่จะต้องตรวจสอบต่อทั้งในส่วนของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจเอกสุเรศแต่คำสั่งที่ออกมาเมื่อวานนี้เป็นคนละคดีกันส่วนความคืบหน้าการตรวจสอบของคณะกรรมการชุดนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไม่อยากไปกดดันอย่างที่ตนเคยบอกไว้กระบวนการยุติธรรมไม่มีใครไปก้าวก่ายหรือเร่งรัดอะไรเข้าใจในความสามารถ และความเป็นมืออาชีพของคณะกรรมการทั้งสามคนเพราะเป็นเรื่องที่สังคมจับตาอยู่และเมื่อถามว่าเหตุผลที่ให้พลตำรวจเอกสุเรศออกจากราชการไว้ก่อนเพราะเกรงว่าจะไปแทรกแซงเรื่องคดี และยังมีอิทธิพลอยู่ใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นไปตามที่รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม และการตรวจสอบภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีการดำเนินการกันมา ส่วนความคืบหน้ากรณีของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่อาจจะถูกนำมาเปรียบเทียบกันกับกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นายกรัฐมนตรีระบุว่าตนเชื่อว่าแต่ละกรณีก็มีความแตกต่างกันไปเรามั่นใจในกระบวนการยุติธรรมว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะให้ความเป็นธรรมกับทุกท่าน อาลัยกีรติรัชโนปลัดกระทรวงพาณิชย์เสียชีวิตอย่างสงบเช้านี้ในวัย ห้าสิบหก ปี อาลัยกีรติรัชโนปลัดกระทรวงพาณิชย์เสียชีวิตอย่างสงบเช้านี้จากอาการเส้นเลือดสมองแตกในวัย ห้าสิบหก ปี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเช้าวันนี้ สิบเก้า เมษายน ลูกสาวของนายกีรติรัชโนปลัดกระทรวงพาณิชย์แจ้งข่าวมายังกระทรวงพาณิชย์ว่าครอบครัวรัชโนขอแจ้งให้ทราบว่านายกีรติหรือพ่อจันได้จากไปแล้วอย่างสงบในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สามนาฬิกายี่สิบแปด นาทีก่อนที่พ่อจันจะจากไปพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลได้เทศนำทางก่อนลมหายใจสุดท้ายผ่านทางโทรศัพท์ร่างกายเสมือนเป็นบ้าน บ้านของคุณกีรติตอนนี้กำลังจะผุพัง เราจึงไม่ควรไปห่วงหาอะไรในบ้านที่กำลังจะพังทลายหลังนี้เมื่อถึงเวลาที่บ้านพังลงมาแล้วก็ขอให้สละบ้านหลังนี้เพื่อไปยังบ้านหลังใหม่ที่ดีกว่าบ้านที่สร้างจากคุณงามความดีตลอดชีวิตที่คุณกีรติได้สั่งสมมาคุณกีรติไม่ต้องเป็นห่วงคนในครอบครัวทั้งคุณแม่ภรรยา และลูกทั้งสองคนทุกคนจะสามารถอยู่ได้อย่างดีด้วยคุณงามความดีที่คุณกีรติได้ทำไว้แม้ว่าคุณกีรติจะไม่อยู่แล้วตอนนี้คุณกีรติกำลังจะต้องเดินทางไกลสัมภาระอะไรต่างๆที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปความห่วงใยกังวลใจทั้งหลายก็ทิ้งเอาไว้ขอให้เอาพระรัตนตรัยเป็นสิ่งนำทางในการเดินทางไกลครั้งนี้สิ่งที่ติดตัวไปคือความดี และบุญกุศลที่สร้างสมมาพ่อจันได้อยู่ท่ามกลางครอบครัวอย่างใกล้ชิดจนลมหายใจสุดท้าย และพ่อจันได้เดินทางไปสู่สุคติแล้วทั้งนี้นายกีรติรัชโนได้ล้มป่วยเนื่องจากเส้นเลือดแตกในสมองตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดีโดยทางครอบครัวได้รายงานอาการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนว่านายกีรติชีพจรเร็วความดันต่ำสาเหตุจากการติดเชื้อในกระแสเลือดอาการอยู่ช่วงวิกฤตก่อนจะจากไปอย่างสงบในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สามนาฬิกายี่สิบแปด นาที สำหรับประวัตินายกีรติรัชโนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปี มีชื่อเลนว่าจันจบการศึกษาชั้นประถมโรงเรียนเซนคาเบรียวเบรียวชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาสังคมวิทยาปริญญาโทคณะรัฐประศาสตร์สาขาการคลังสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และปริญญาเอกบริหารธุรกิจยูไนเต็ดสเตทอินเตอร์เนชั่นแนลยูนิเวอร์ซิตี้สาขาธุรกิจระหว่างประเทศและการตลาดระหว่างประเทศเคยรับราชการไต่เต้ามาเรื่อยๆเป็นรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ รองปลัดกระทรวงพาณิชย์ก่อนจะนั่งเก้าอี้เป็นปลัดกระทรวงพาณิชย์ในปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก เครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ที่ได้รับคือมหาวชิรมงกุฎ และประถมาภรณ์ช้างเผือก